วันนี้เรามาทำไก่ปลาร้าคีโตกัน เริ่มด้วยการหั่นไก่เป็นชิ้นๆค่ะ แล้วก็ไปหมักปลาร้าหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ไก่เราใช้หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม หั่นตะไคร้ค่ะ หั่นกระเทียม หั่นพริก หั่นหอมแดง หั่นต้นหอม แล้วก็ทำข้าวของเราค่ะ ด้วยดอกกระหล่ำ วันนี้เราทำดอกกระหล่ำกับบรอกโคลีนะคะ ปั่นทั้งสองอย่างเลยค่ะ เสร็จแล้วเรามาเจียวหอมแดงค่ะ เราใช้น้ำมันมะพร้าวแล้วก็หอมแดง เจียวก่อน เจียวสุก แล้วก็เอาตักขึ้นไว้ก่อน แล้วเรามาทำข้าวกันค่ะ เหมือนเดิม ไข่น้ำมันงาผัดจนสุก วันนี้เราเพิ่มด้วยหอมแดงเจียวค่ะ แล้วเราก็แอบใส่ปลาร้านิดนึง ใส่ต้นหอม แอบใส่น้ำปลาร้าอีกนิดนึง ผัดจนสุก แล้วก็ตักพักไว้ก่อนค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันมะกอก ใส่กระเทียมค่ะ ใส่ไก่ เราคิดว่ามันใหญ่ไปเราก็เลยตัด เสร็จแล้วปรุงรสด้วยพริกไทยค่ะ ใส่ตะไคร้ ใส่พริก ใส่ปลาร้าของเราอีกนิดนึง พอชิมแล้วมันยังจืดๆอยู่ สุกแล้วเรามาจัดจานกันค่ะ เราไปทอดไข่เจียวมาเพิ่มค่ะ ตกแต่งด้วยพริกแล้วก็ผักชี เพิ่มแตงกวา เรากินกับผักต้มต่างๆค่ะ